กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกู้ท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตาม กดไลค์ และกดฮูปกระดิ่งตังลุ่มคลิปนี้หื้อตวยนะครับ เพื่อฮับความเป๋นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโจคดี มีโจคลาภหื้อกับท่าน และคนตี้ท่านรักครับ และเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในก๋านทำคลิปพยากรณ์ดูดวงหื้อกับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเจิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกั๋นได้เลยครับ
ก๋านพยากรณ์ดวงรายเดือนประจ๋ำเดือนสิงหาคม 2566 ของจาวลัคนาราศีเมษครับ หรือผู้ตี้เกิดระหว่างวันตี้ 13 เมษายน ถึงวันตี้ 13 พฤษภาคม โดยประมาณครับ จาวลัคนาราศีเมษครับ มีดาวพระอังคารนะ เป๋นดาวจุลวาสนานะครับ ซึ่งในเดือนนี้ก็มีก๋านย้ายราศีนะครับ ช่วงต้นเดือนครับ ช่วงวันตี้ 1 ถึง 17 ครับ ช่วงนี้ดาววาสนายังคงสถิตอยู่ตี้เรือนปุตตะนะครับ ถือว่าปกติดีนะครับ ยังคงใกล้ชิดสัมพันธ์กับคนในครอบครัว หรือว่าคนอายุน้อยกว่านะครับ ใผมีบุตรหลานก็ต้องดูแลหื้อดีเหมือนกั๋นนะครับ เพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยเป๋นดาวจุลมรณะตวยนะครับ อาจจะมีเกณฑ์เรื่องของลูกหรือว่าหลานตี้เลี้ยงอยู่ หรือว่าละอ่อนคนในบ้านเนี่ย อาจจะมีสุขภาพร่างกายเจ็บป่วยเล็กๆ น้อยๆ นะครับ เป๋นเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ก็ควรดูแลหื้อดีครับ ถ้าเป๋นอะหยังไปแล้วก็จะได้รีบนำไปพบแพทย์พบหมอก่อนนะครับ และนี่ดาววาสนาอยู่ตี้เรือนปุตตะ ช่วงนี้คุณจะมีไฟอยู่แล้วนะครับ จะหยิบจับริเริ่มอะหยังรู้สึกว่ามีกำกึ๊ดดีนะครับ มีอยากกึ๊ดอยากเยียะหื้อหมดนะ แต่กึ๊ดอย่างเดียวบ่ปอครับ ต้องเยียะตวยนะครับ จะสำเร็จได้นะครับ เรื่องของก๋านงานหรือว่าก๋านใจ๊ชีวิตในครอบครัวครับ ลาภผลโดยรวมก็ยังมีอยู่นะครับ โจคลาภนะครับ ดาวพระราหูครับ ช่วงนี้ก็ยังกุมลัคนาคุณอยู่นะครับ เป๋นเทวีโจคครับ แล้วก็ต่อจากวันตี้ 18 สิงหาคมเป๋นต้นไปนะครับ ดาววาสนาของคุณจะย้ายราศีนะครับ ดาวพระอังคารยกสถิตมาอยู่ตี้เรือนอริครับนะครับ แต่ต๋ำแหน่งพิเศษเปิ้นฮ้องว่าต๋ำแหน่งมหาจักร ต๋ำแหน่งเป๋นอุดมเกณฑ์ตวยนะครับ วาสนาถือว่าดีนะครับ เพียงแต่อาจจะอยู่ตี้เรือน เปิ้นฮ้องว่าเรือนเสียนะ หรือว่าอาจจะอึดอัด หรือว่าจะเหนื่อยยากน้อยนะครับ แต่วาสนาเข้มแข็งนะครับ เป๋นเปิ้นฮ้องว่าดวงไพรีพินาศนะ ชะนี้จะหยิบจับอะหยังคุณจะมีดวงด้านก๋านแข่งขันนะครับ จะมีความโจคดี จะแข่งขันอะหยังก็มีโอกาสเป๋นผู้ชนะครับ ถ้าเรื่องของก๋านทำงานก็มีโอกาสสูงนะครับ ก๋านงานโดดเด่นนะครับ เป๋นช่วงของก๋านประเมินหรือว่าผลงานของคุณมีโอกาสสูงครับ จะได้รับความดีความชอบนะครับ ก๋านตี้ดาววาสนาเข้มแข็งเป๋นดวงมหาจักรจะนี่นะ มองเรื่องของสุขภาพตวยนะครับ จะมีโอกาสแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ ท่านใดตี้มีสุขภาพเจ็บป่วยเล็กๆ น้อยๆ ช่วงก่อนหน้านี้ มามีโอกาสดีขึ้นนะครับ ถ้าพบแพทย์พบหมอฮักษาหื้อดี มีโอกาสหายได้เร็วนะครับ มีโอกาสหายขาดตวยครับ แล้วก็ดาวพระอังคารเป๋นดาวจุลมรณะมาอยู่เต็มต๋ำแหน่งตี้เรือนอริก็เช่นเดียวกั๋นนะครับ คุณจะมีดวง ดีด้านการแข่งขันนะครับ หรือว่าทุกเรื่องนะเรื่องอย่างที่มันยากคุณจะยากได้ครับ เรื่องของการทำงาน งานอย่างที่มันเคยติดขัดเคยแลจ้าก่อนหน้านี้ครับมายิบจับคุณจะผ่านไปได้นะครับ มีโอกาสสำเร็จสูงครับ ดวงการงาน เจ้าลัคนาราศีเมษครับ มีดาวพระเสาร์นะเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน เจ้าเรือนกรรมะครับช่วงนี้ก็โดยรวมถือว่าสถิตอยู่ที่เรือนลาภะนะครับตำแหน่งเป็นว่าเกษตราธิบดีเรือนที่2ก็คือการงานโดยรวมดีแน่นอนครับ มีความก้าวหน้านะครับเพียงแต่อาจจะขึ้นนักอาจจะ อิดหรือว่าอึดอัดอย่างพ่องนะเพราะว่าช่วงนี้ดาวพระเสาร์เป็นโคจรถอยหลังนะครับ ก็คือความเร็วมันน้อยกว่าโลกครับโคจรไปตั้งหน้านั่นแหละครับเพียงแต่มันอ่อนกว่าโลกมันเลย จุดสังเกตก็เลยดูว่าถอยหลังน่ะการงานมันรู้สึกว่ามันตึงเครียดมันอาจจะอิดพ่องนะครับใครที่ทำงานบริษัทองค์กรช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ครับ งานมันดีอยู่แล้วนะแต่มันอิดน้อยขนาดเองครับก็เนี่ยการยังงานก็ พยายามทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้นะครับท่านใดทำมาค้าขายได้รวมก็ถือว่ามันอิดแต่มันก็ยิ้มได้มัน ก็ชื่นใจนะครับ เพราะว่ามัน การทำมาค้าขายที่มันหนักขึ้น มีคำสั่งซื้อที่หนักขึ้นได้สตังค์นะครับอิดแต่ได้สตังค์ถือว่าคุ้มค่านะครับ ลาภผลโดยรวมครับดาวพระราหูช่วงนี้ยังกุมลัคนาครับในการยังงานนะครับก็มีโอกาสเรื่องของรายได้พิเศษนะครับโดยเฉพาะทันทีทำมาค้าขายนะครับคำสั่งซื้อออเดอร์จากลูก้านะครับยังคงเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ดูตีดาวพระพุธนะครับเจ้าเรือนสาชาเรื่องของการสังคมครับ ซึ่งในเดือนนี้ดาวพระพุธก็ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนพุทธะนะครับตำแหน่งพิเศษเป็นห้องว่าเป็นตำแหน่งอุจจาวิราชราชาโชค แล้วก็ดวงมหาจักรซึ่งดาวพระพุธเนี่ยเข้มแข็งที่สุดแล้วในรอบปีนะครับเรื่องของการสังคมครับเจ้าลัคนาราศีเมษจะมีคำพูดคำจาที่ดีนะครับเจรจาค้าคล่องอู้อย่างก็มีแต่คนนิยมอู้อย่างก็มีแต่คนให้ความช่วยเหลือนะครับ แต่ทั้งนี้มีช่วงหนึ่งครับดาวพระพุธเนี่ยเปิ้นจะโคจรอ่อนกำลังนะครับเป็นว่าเป็นภาคเนาะวันที่11ถึง30ครับ ก็คือดาวโคจรไปตั้งหน้านะแต่มันจากโคโลกก็คือถอยหลังนะครับบางครั้งอาจจะรู้สึกว่า มันอาจจะไม่ได้เร็วดังใจนะครับในเรื่องของการทำงานนะแต่มันงานมันดีนะครับ การติดต่อการสังคมเปื่อนพ้อง เปื่อนฝูงในที่ทำงานน่ะช่วยเหลือคนดีนะครับ แต่เพียงแต่บางครั้งมันอาจจะติดขัดอย่างพ้องก็พยายามปรับความเข้าใจกันนะครับ การทำมาค้าขายโดยรวมถือว่าอู้ม่วนครับ เจรจาค้าคล่องครับ แต่ทั้งนี้ก็ต้อง ดูให้ดีน้อยนะครับเรื่องบางเรื่องก็ต้องดึงให้จ้าลงแล้วก็ดูความถูกต้อง เรื่องของตัวเลขเรื่องของเอกสารด้วยนะครับ การทำมาค้าขายดูเรื่องของบัญชีธุรกิจให้ดีครับ แล้วก็เรื่องของงานใหม่ครับ ดาวพระอาทิตย์นะครับเจริญพุทธะ ช่วงวันที่1ถึง17นะช่วงนี้ก็ยังเป็นตำแหน่งมหาจักรนะครับ เป็นอยู่ที่เรือนพันธุ เรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่สำหรับชาวลัคนาราศีเมษถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับท่านใดที่ว่างงานมีโอกาสนะครับ มีงานให้เนี่ยช่องทางอาชีพเลือกครับ ส่วนท่านใดที่ทำงานอยู่แล้วก็อยากจะเพิ่มงานใหม่ธุรกิจใหม่ รายได้ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับถือว่ามีโอกาสเนี่ยแล้วราบรื่นและก็สำเร็จสูงครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ต่อมาวันที่ 18 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระอาทิตย์เรื่องของงานใหม่ของคุณย้ายราศีนะครับยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนพุทธะเป็นเกษตรครับช่วงนี้ถ้ามองเรื่องของงานใหม่คุณสามารถได้เริ่มยิบจับมาอย่างก็มีโอกาสเนี่ยได้เลยยิ่งมีโอกาสสำเร็จสูงยิ่งกว่าช่วงต้นเดือนนะครับ ใครทำงานก็มักจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนอายุน้อยกว่าละอ่อนกว่าครับใครทำมาค้าขายก็พยายามเรียกลูกค้านะครับตี อายุน้อยกว่าคุณหรือว่าลูกค้าที่ต่างเพศกับคุณนะครับเขาจะให้ความช่วยเหลือหรือว่าเมตตาเอ็นดูครับซื้อของคุณยังไง มีโอกาสด้วยนะครับที่จะอุดหนุนคุณนักขึ้นท่านใดเป็นเซลล์เป็นนายหน้าเป็นพ่อค้าคนกลางช่วงนี้ก็นัดวันดีครับในการเสนอขายให้กับลูกค้านะครับโดยเฉพาะลูกค้าที่อายุน้อยกว่าหรือว่าลูกค้าที่ต่างเพศกับคุณนะครับเขาจะช่วยซื้อของคุณครับปิดการขายได้ง่ายได้เร็วนะครับในการเสนอขายของครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีเมษต้องการเสริมดวงตะด้านการงานครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางนาคปรกครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้10 บาทเลขกำลังของดาวพระเสาร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีเมษครับคุณมีดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินนะครับเดือนนี้ก็มีการย้ายราศี2เตี่ยนะครับ ช่วงต้นคือวันที่1ถึง26 สิงหาคมครับ ช่วงนี้ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณสถิตปกติตำแหน่งดีนะครับถือว่าอยู่ที่เรือนพุทธะครับ การเงินโดยรวมถือว่าปกติดีนะครับ เพียงแต่อยู่ในช่วงในเดือนเนี่ยมันเป็นห้องว่าภาคองศานะคือจะโคจรจ้ากว่าเก่านะครับถ้ามองเรื่องการทำมาหาได้นะครับใครทำมาค้าขายบางครั้ง ยอดขายได้มันไปข้างหน้าผ่องมันถอยหลังมาผ่องนะครับโดยรวมก็คือเฉลี่ยมันยัง ทรงๆเนี่ยครับอยู่ที่เดือนพุทธะท่านข้อดีคือท่านจะมีโอกาสมองเห็นนะครับ ช่องทางอาชีพเสริมและได้เพิ่มเติมด้วยนะครับลองเนี่ยดูครับอย่างที่มันเนี่ยแล้วมันชอบของที่มันชอบหรือว่าช่วยแก้ไขปัญหากับคนได้เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสตางค์กับคนได้ด้วยนะครับรายได้โดยรวมถือว่าปกติดีท่านใดที่ทำงานบริษัทองค์กรโดยรวมก็ถือว่าปกติดีนะครับเรื่องของรายรับรายจ่ายก็วางแผนดีครับอาจจะมีรายจ่ายตีหนักขึ้นพ่องนะครับเรื่องของ การดูแลคนในครอบครัวนะครับคนอายุน้อยกว่าหรือว่าละอ่อนนะครับท่านใดมีลูกหลานก็อาจจะมีรายจ่ายเพิ่มเติมส่วนนั้นนะครับก็วางแผนใช้จ่ายให้ดีให้รอบคอบครับต่อมาวันที่27 สิงหาคมครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินคุณย้ายราศีแล้วนะครับดาวพระศุกร์ย้ายมาอยู่ที่เรือนพันธุนะครับเป็นห้องว่าครองราชาโชคด้วยนะครับคือตำแหน่งดาวเนี่ยดีแน่นอนครับแต่เป็นการโคจรภาคองศาคือถอยหลังนะครับดาวการเงินถอยหลังไม่ได้แปลว่าสตางค์จะน้อยลงครับแต่พอตำแหน่งเข้มแข็งเนี่ย มองว่า เรื่องของอาจจะมีโอกาสได้ไปเกี่ยวข้องกับการทำมาหาเงินในสิ่งที่ชอบเก่าๆหรือว่าท่านใดที่ เคยลงทุนไปแล้วนะมัน อาจจะ บ่ได้สตังค์มาช่วงก่อนหน้านั้นนะมีโอกาสนะครับ ไปปรับปรุงไปแก้ไขแล้วมันได้เปลี่ยนเป็นสตังค์ครับคุณนะครับ ท่านใดที่เป็นนักเทรดนะเป็นเทรดเดอร์ ที่กำลังติดลมบนติดดอยอยู่กับมีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะได้ เรื่องของ หุ้นหรือว่าการลงทุนที่คุณถืออยู่เนี่ยมันจะได้เพิ่มมูลค่ากลับมาของกำนะครับได้เป็นตำแหน่งเป็นของราชาโชคครับใครทำมาค้าขายก็ได้สตังค์ จากลูกค้าที่มาอุดหนุนคุณอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มของลูกค้ารายเก่านะครับ จะอุดหนุนคุณนะครับจะได้ก็มีโอกาสสตังค์เข้ามานักเช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้านี่การตีดาวโคจรถอยหลังเป็นดาวพระศุกร์ด้วยนะครับ เป็นเรื่องสตังค์แน่นอนครับ เรื่องของรายรับรายจ่ายก็วางแผนให้ดีนำกำนะครับ รายจ่ายช่วงปลายเดือนนะครับ เกี่ยวกับครอบครัวเช่นเดียวกันนะหรือว่าท่านใดมีรถราหรือว่ามีบ้านอาจจะมีรายจ่ายในการปรับปรุงซ่อมแซมในส่วนนั้นนะครับกะวางแผนให้ดีครับรายได้ในช่วงปลายเดือนก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับ วางแผนรายจ่ายแหมกำครับ จะได้มีสตังค์เหลือกินเหลือเก็บได้ด้วยนะครับ โดยในเดือนสิงหาคมนี้ครับ หากเจ้าลัคนาราศีเมษต้องการเสริมดวงทางด้านการเงินครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้ 6 บาท เลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีเมษครับ มีดาวพระศุกร์นะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเรื่องของคู่ครองคนห้าครับ เดือนนี้กันย้ายราศีอยู่หนึ่งเตียงนะครับ ช่วงวันที่1ถึง26สิงหาคมครับ ช่วงนี้ ดาวพระศุกร์อยู่ที่เรือนพุทธะนะครับ ถือว่าตำแหน่งดีนะครับท่านใดที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้ว ช่วงนี้เอาใจใส่กันดีนะครับ ความฮักรู้สึกว่าจะย้อนไว้เหมือนเจอกันครั้งแรกๆนะครับ รู้สึกว่าเอาใจใส่กันหนักขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนคนที่ยังโสดเดี๋ยวดูตีดาวเจริญความฮักใหม่กำนะครับ โดยรวมช่วงนี้ดาวพระศุกร์ความฮักโดยรวมก็ถือว่ามีโอกาสมีคนเข้ามาอู้คุยเช่นเดียวกันนะครับ เป็นคนอายุน้อยกว่าตัวนะครับ ก็ลองเปิดใจอู้คุยกันได้นะครับ เพราะว่าช่วงวันที่1ถึง26สิงหาคมนี้นะครับ ดาวแห่งฮักใหม่ถือว่าเข้มแข็งนะครับ ดาวพระอาทิตย์เป็น ตำแหน่งมหาจักรด้วยนะครับ บางครั้งมีเกณฑ์เข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามา อู้คุยกันหรือว่าสานสัมพันธ์กับคนในครอบครัวกันได้นะครับ หรือว่ามีถิ่นฐานบ้านเกิดใกล้เคียงภูมิภาคเดียวกันนะครับ ต่อมาวันที่27สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ดาวเจริญความรักของเจ้าลัคนาราศีเมษจะย้ายราศีนะครับโยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนพันธุเป็นราชโชคครับ ถือว่าความรักดีอย่างแน่นอนครับท่านใดที่มีครอบครัวอยู่แล้วความรักจะดีกว่าเก่าครับสนับสนุนกันทุกเรื่องนะเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของการทำมาหาเงินด้วยนะครับ ส่งเสริมกันดีครับ ส่วนผู้ที่ยังโสดนะครับ หลังจาก27สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ มีโอกาสสูงจะนะครับ มีคนแนะนำมาให้รู้จักกันด้วยนะครับ หรือว่าเป็นความรักที่สนับสนุนกันดีถ้ามีคนมาอู้คุยช่วงนี้นะครับ มีเกณฑ์ที่จะถิ่นฐานมันเกิดเดียวกัน หรือว่าเข้ากับญาติผู้ใหญ่ของเขาได้นะครับ ลองเปิดใจอู้คุยกันได้นะครับ ถ้าเป็นในช่วงนี้ตั้งแต่27สิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยความรักของเจ้าลัคนาราศีเมษจะดีจะนะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้ครับ หากจาวลัคนาราศีเมษต้องก๋านเสริมดวงตางด้านความฮักครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับ ทำบุญเป๋นสตางค์จ๋ำนวนตี้ลงใต้ 6 บาท เลขก๋ำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลหื้อกับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดวงโจคลาภ จาวลัคนาราศีเมษครับ คุณมีดาวพระอาทิตย์นะ เป๋นดาวเจ้าเรือนปุตตะ เรื่องของโจคลาภตี้ได้รับจากตั๋วเก่าครับ โชคลาภจากก๋านเสี่ยงโจคเสี่ยงดวง ช่วงวันตี้ 1 ถึง 17 สิงหาคมครับ ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ตี้เรือนพันธุ เป๋นตำแหน่งมหาจักรนะครับ ถือว่าเข้มแข็งครับ ช่วงนี้เลขนำโจคหรือเลขเสริมดวงของจาวลัคนาราศีเมษ คือเลขเกี่ยวกับบ้านของคุณนะครับ เลขทะเบียนบ้านนะครับ หรือเลขเกี่ยวกับรถ เลขทะเบียนรถของคุณนั่นแหละครับ หรือเลข 2 ครับ ส่วนดาวตี้หื้อคุณตางด้านโจควาสนานะครับ วันตี้ 16 สิงหาคมครับ ดาวเด่นดาวพระเสาร์หรือเลข 7 ดาวรองดาวมฤตยูหรือเลข 0 แล้วก็ดาวพระเกตุหรือเลข 9 ครับ โดยในเดือนสิงหาคมนี้ครับ หากจาวลัคนาราศีเมษต้องก๋านเสริมดวงตางด้านโจคลาภ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับ ทำบุญเป๋นสตางค์จ๋ำนวนตี้ลงใต้ 15 บาท เลขก๋ำลังของดาวพระจันทร์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลหื้อกับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ
ใต้คลิปนี้กระผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละด้วยเต๊อะ ขอบพระคุณครับ